วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกธนาชูวงศ์นะครับรองผู้บัญชาการแห่งชาติ เป็นผอ.ศูนย์นะครับ ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานแห่งชาติ หรือเราเรียกย่อๆว่าสปชก.ตร.นะครับ ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่า นโยบายของรัฐบาล และก็สำนักงานแห่งชาตินะครับในการเร่งในการปราบปราม อาชญากรรม นะครับโดยเฉพาะการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นะครับท่านรองธนานะครับพลเอกธนาชูวงศ์ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์นะครับสปชก.ก็ได้นำนโยบายดังกล่าว มาทำให้เกิดเป็นรูปธรรม นะครับตลอดนะครับหกเดือนที่ผ่านมานะครับคือตั้งแต่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งนะครับถึงเดือนมีนาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกเดือนที่ผ่านมานะครับมีผลการดำเนินการทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นการบูรณาการนะครับระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีทั้งนครบาล นะครับพหนึ่งถึงเก้า สอบสวนกลาง นะครับแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจท่องเที่ยว นะนะครับโดยนะครับมอบหมายให้ทางสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองเป็นหน่วยงานหลักในการปฏิบัตินะครับคนเจ็ดคัน ทั้งหมดรวมทั้งสิ้น หกเดือนนี้ยี่สิบสองเครือข่าย มีทั้งเครือข่ายขนคนพม่าเครือข่ายขนคนบังคลาเทศ และเครือข่ายขนคนจีน นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับข้อมูลนะครับก็ส่งจากการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมเรียนเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ส่งข้อมูลมาให้ที่ชุดนะครับของท่านรองพัฒนะนะครับซึ่งเป็นหน่วยหลักนะครับในการวิเคราะห์นะครับและก็ปฏิบัติการ ก็ทำการวิเคราะห์นะครับรวบรวม หลักฐานที่เกี่ยวข้อง จนสามารถนะครับออกหมายจับนะครับเพิ่มเติม นะอีกสิบสามเครือข่าย สิบสามเครือข่ายเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วนะครับยังมีการเคลื่อนไหวในการทำผิดอีกนะครับจากยี่สิบสองเครือข่ายมีสิบสามเครือข่ายที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับทั้งสิบสามเครือข่ายนั้นนะครับเราถึงยี่สิบหกนะครับเมษายนที่ผ่านมาอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้นะครับทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดหมาย นะครับผู้ต้องหา ยี่สิบห้ารายนะครับที่น่าสนใจก็คือ ยังมีเครือข่ายขนคนที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคนจีน นะครับซึ่งมีวงเงินหมุนเวียนนะครับอยู่ในระบบนะทั้งสิ้น สองพัน กว่าล้าน นะครับ สองพัน กว่าล้านนะครับเครือข่ายนี้ใหญ่มากนะครับส่วนรายละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมอบหมายให้ท่านรองพันธนะ พุชนาถซึ่งท่านเป็น นะผอ.ศูนย์สวชกของสตมนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการ operation ครั้งนี้ อธิบายรายละเอียดให้ทราบต่อไปครับ
ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยท่านพลตำรวจโทภานุมาตร บุญลักษณ์นะครับท่านผู้บัญชาการและผมนะครับก็ได้รับนโยบายจากทางท่านพลเอกธนาชูวงศ์ท่านผอ.ศูนย์แล้วก็ท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับท่านรองผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติของสำนักงานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้มีการ รวบรวมข้อมูลโดยทำอย่างเป็นระบบนะครับเราทำมาตั้งแต่ปีแล้วที่ท่านผู้ช่วยเป็น ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็มีการปฏิบัติการกันไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับในครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับในการดำเนินการก็มีการต่อยอดจาก การ operation คราวที่แล้วนำข้อมูลลงถังแล้วมาวิเคราะห์ จากการวิเคราะห์ทั้งหมดนะก็ทำให้เรามีการรวบรวมพยานหลักฐานจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คดีนะครับ มีผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคน จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมาขยายผลปัจจุบันเรามีคดีที่ยังยังอยู่ระหว่างสืบสวนแล้วก็มีการดำเนินการอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด คดีนะครับแล้วก็ใน สี่สิบแปด คดีนี้มันทำให้ เรามีการ operation ในคราวนี้แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังอยู่ระหว่างการขยายผลอีกนะครับในการ operation ในครั้งนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีการพบว่าการกระทำความผิดทั้งหมด สิบสาม เครือข่ายที่ที่ดำเนินการอยู่เนี่ย มันแบ่งออกมาเป็นทั้งมีการขนคนจีนและมีการขนคน ชาติประเทศข้างบ้านเราอย่างเช่นพม่าก็ดีนะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่ท่านผู้ช่วยนำเรียนไปแล้วว่า เรื่องจีนนะครับที่สำคัญสุดเราก็สามารถที่จะหยุดในการดำเนินการในส่วนนี้ได้และมีข้อมูลมาในในการขยายผลในส่วนนี้ต่อไปนะครับ ในการสั่งการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบ.ที่สั่งการมาให้มีการระดมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยเราใช้ชื่อปฏิบัติการว่าลุกฆาตนักขนคนครั้งที่สองนะครับ การดำเนินการครั้งนี้มีการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ของ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูธรภาคหนึ่งถึงเก้านครบาลรวมถึงหน่วยท่องเที่ยวตชดนะครับที่ที่เราใช้รวมถึงหน่วยอื่นที่ที่เราใช้ด้วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีการบูรณาการกันแล้วก็มีการตรวจค้นทั้งหมดประมาณ หกสิบ จุดด้วยกันนะครับมีการขอหมายเข้าไปค้นแล้วก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หมายจับนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาจำนวนที่ ยี่สิบห้า คนนะครับยังมีส่วนที่หลบหนีได้อีกนิดหน่อยแต่ก็คิดว่าคงจะมีการติดตามต่อไปแล้วก็มีการขยายผลกันต่อไปนะครับสำหรับ
ครั้งนี้นะครับมันเนื่องมาจากต่อเนื่องมาจากปี หกเจ็ด นะครับที่ท่านตั้งแต่สมัยท่านผู้ช่วยกิจเป็นท่านผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับได้มีการสั่งการนะครับให้ทุกหน่วยนะครับบูรณาการนะครับในเรื่องของการ สืบสวนขยายผลนะ นะครับร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับสอบสวนกลางนะปราบปรามยาเสพติดนะครับและหน่วยอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ให้มีการขยายผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็พิสูจน์ให้ได้ตั้งแต่ต้นทางปลายทางแล้วก็รวมถึงการ สร้างฐานข้อมูลนะครับความเชื่อมโยง ของแต่ละคดีนะครับแต่ละเครือข่ายนะครับจนนำไปสู่เป็นรูปแบบของขบวนการนะครับเราเริ่มเก็บข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันนะครับก็ แล้วเราก็นำมาวิเคราะห์โดยทีมวิเคราะห์ข้อมูลตั้งแต่บกหนึ่งถึงหกนะครับรวมถึงบกสืบสวนนะครับก็จะได้รูปแบบตามภาพที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ แล้วพอมาปีงบหกแปดเนี่ยครับทางพอท่านผบตรท่านได้มีนโยบายในเรื่องของ การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับซึ่งเรามองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับแล้วก็กระทบต่อความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมและการแย่งอาชีพคนไทย นะครับโดยท่านธนาชูวงศ์นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยอิทธิพลแล้วก็ผู้ช่วยกฤษดานะครับก็ร่วมขับเคลื่อนและสั่งการให้สตมนะครับโดยท่านผู้การสตมคนปัจจุบันคือท่านพนุมาตรบุญยรักษ์นะครับและท่านรองคณะก็สั่งการให้ ทุกหน่วยนะครับขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดกั้นตามแนวชายแดนนะครับจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางนะครับสแกนเอ็กซเรย์ในพื้นที่ชั้นในตามจังหวัดต่างๆนะครับรวมถึงการสืบสวนขยายผลและการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับปีหกเจ็ดนะครับเราดำเนินการไปถึงยี่สิบสี่เครือข่ายนะครับในสี่ร้อยสิบเอ็ดคดีแล้วนะครับแล้วเราก็ยังทำต่อในปีหกแปดนะครับซึ่งตามที่ผู้ชาได้รายงานไปนะครับก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่คดียี่สิบสองเครือข่ายนะครับโดย แบ่งเป็นสายตากนะครับสายก็คือลักลอบมาทางจังหวัดตากนะครับ สายกาญจนบุรีนะครับสายสระแก้วนะครับสายเชียงรายนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคนจีนที่เข้าออกตามแนวชายแดนในพื้นที่ต่างๆนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นผังนะครับก็ในอันนี้ก็เป็นภาพรวมของปีงบแปดร้อยแปดสิบสี่คดีนะครับเราก็ เรามีการออกหมายจับนะหกหกแปดนะครับจับและหกสิบนะครับยังเหลืออีกแปดหมายที่เราต้องติดตามนะครับแล้วก็มีการซึ่งเราเห็นว่าช่องทางการลักลอบเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทางตากเป็นอันดับหนึ่งรองมาคือกาญจนบุรีครับแล้วก็สระแก้วนะครับ แล้วก็มียึดยาได้ร้อยสิบเจ็ดรายการนะครับยี่สิบสองเครือข่ายครับตามภาพฉายนี้เลยครับ ใน
เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นจากทางจังหวัดตากที่วังเจ้านะครับแล้วก็ลงมาที่จุดพักคอยที่กรุงเทพและปทุมธานีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะนำส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อออกทางประเทศมาเลเซียนะครับหลังจากที่เราได้สืบทราบข้อมูลมานะครับจึงได้วางแผนจับกุมผู้ต้องหานะครับโดยสืบทราบมาว่าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเวลาประมาณตีห้านะครับ กลุ่มเครือข่ายของนายธงทองเนี่ยนะครับ จะมารับคนต่างด้าวนะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ เพื่อลงไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จึงได้จัดกำลังสังเกตการดูอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับ จากนั้นเนี่ยเราได้เห็นรถจำนวนสามคันนะครับ มี รถตู้ฮุนไดหนึ่งคัน โตโยต้าอินโนวานะครับ แล้วก็โตโยต้ารถตู้สีขาวหนึ่งคันนะครับ เข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ
คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองจำนวน สิบห้า คนนะครับ เราพบว่าทั้ง สิบห้า คนเนี่ยนายอานัทเนี่ยจะเป็นหัวหน้าทีมในการว่าจ้างนะครับ เราจึงตมสงขลาเนี่ยก็เลยออกหมายจับนะครับนายอานัทจำนวนสองหมายจับนะครับเป็น หมายจับที่หนึ่งเป็นหมายจับของสภ.ทุ่งลุงนะครับจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ